ยาวยาวยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตุ่มตุ่มโอเค <laughs> เอาตัดสั้นหรือตัดยาว
อันน้องนะมักเป็นคนที่หยังเป็นคนตัดยาว ชอบตัดยาว
เพราะว่าเธอได้มาอยู่ไกล
เจ้าก็มาอยู่ไกลกันนะ
เอากระตัด เพราะว่าเอียขาสั้นเนี่ยก็เลยตัดสั้นค่ะ
โอ้ย ค่ำมาแลงมากะลมกะเป็นใจให้ละตัวนี้ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
Enjoy lifestyle in Denmark พุ่นน่ะ น้องก็นั่งอยู่ต่อหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง น้องซี้ว่าพุ่นใหญ่เพิ่น
ซี้ว่าบอกเอื้อยเจ้าผู้ใหญ่เจ้าไปนอนเฝ้ากอใหญ่เด้อ น้องสิเฝ้ากอน้อยเอง ข้อยก็สิสาดไปหาเจ้าคือเก่าล่ะ ก็เลยว่า แล้วแต่เจ้าเพิ่นว่า
พ่อแม่พี่น้องจ้า ชุดนอน ชุดทำงาน ชุดเที่ยว นี่ ชุดเดียวกันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาอีกแล้ว เอื้อยน้อง
พ่อแม่พี่น้อง
มาอีก มาชุดเก่านี่ละ เพราะว่ามื้อวานนี้พากันย่างก็เลยว่าไปเฮาเมือบ้าน เมือไป เมือกลับบ้านแต่เว็นจักมื้อแน่เถาะ
แม่น
เขาเจ้าสิไล่เฮาออกจากบ้าน ก็เลยว่า เออ เมือ เมือกันน่ะ ก็เลยมาใหม่จ้ะ บ่แม่นว่าเมือล่ะสิบ่มาอีกเลยเด้ บ่แม่น มาอีกคือเก่า มาพากันมาย่าง 100 โลก็จะเจอ ก็ช่างไม่เป็นไร
ย่าง
ปากกะสีคือเก่านี่ละ
ขับรถมาไกลคักจะย่างจนขาลากกว่าจะมาพ้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แล้วก็บอกเอื้อยว่า เอื้อยเอาลิปสติกสีหมู่ว่ามาทามันคืองามแท้
มา นี่ปากแดงทั้งเหยียดทั้งนอนคือเก่าจ้ะ
เอ้ย มา มา
ลิปสติกสีแดงเอาทิ้งใส่รถไปเลย บ่มีโอกาสได้ไปใส่หรอก มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาตัดก่อนหน่อย โอ้ย เขาเจ้าว่าจอยเอ้ย เอาละจอยเอ้ย มึงนั่งตัดดีๆ มันจะไป <laughs> ขอโทษจ้ะ
เอาใบ เอา มันบ่ทันได้มียอดก็เก็บใบหน่อยๆ เพิ่นนี่ละ เดี๋ยวยอดเพิ่นก็ออก
อุ้ย อันนั้นอ่อนๆ อันยอด อัน
แม่น
อ่อนเพิ่นนี่
โอ้ย เอายอดสองยอดก็บ่ได้เอาหลายดอก
นี่คักจะได้นี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ซ้ำเพิ่นมีให้ได้เก็บ เก็บไปแช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากิน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
บ่พอกินดอกพี่น้องเอ้ย แพทน่ะ กินได้กินหยังก็คิดฮอดแต่อันน้องแต่นุ่ง คิดฮอดแต่เพื่อนแต่ฝูงคือกันล่ะกับคุณเอ็นจอย สวยและยังใจดี อันนั้นหอบให้เขาเบิดเลยจ้ะ
สิเก็บมื้อนี้เก็บไปสิไปเฮ็ดกินเด้
อดใจบ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮือนนั่น เฮือนน่ะคืองามคัก
พี่มาเบิ่งพี่
ไปเบิ่งไกลๆ แล้วดูมันเป็นจังใด
เบิ่งโฆษณาเด้อจ้า เด้อ สิได้เงินเดือนเดียว เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าใหม่พ่อแม่พี่น้อง
งามแท้
สิได้ชุดใหม่ใส่เห็นไหม
เลิศ
ได้แต่ชุดเก่าหลาย เพิ่นก็เลยสิว่าเอาอีหยังมาแต่ชุดเก่า ชุดเก่าอีกแล้ว
นี่เฮามาเก็บข้างๆ แล้วนี่พี่น้อง นี่ ข้างๆ นี่งามคัก นี่พี่น้องเบิ่งสัดๆ เด้อจ้าเด้อ นี่ให้เบิ่งสัดๆ เด้อ ให้เบิ่งกันคักๆ นี่พี่น้องจ้า นี่ ไป เดี๋ยวสิพาเลือกเก็บเอาเนาะ มาเลือกเก็บกัน มา มา
ของเก็บ
มา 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 ให้เราจัดไป
ขอนิดหน่อยน้องตัดมาด้วย
เอื้อย เรายอมให้น้องมาหลายมื้อแล้ว ซ่างเรา สิใหญ่สิน้อย เจ้าสิเก็บใหญ่ เจ้าสิเก็บน้อยก็เรื่องของเจ้า
มื้อนี้เอื้อยค่ะล่ะ ขอเอื้อยจักมื้อแน่
เพราะว่าหยังพี่น้อง เก็บไปค่ะ ลางเทื่อเอื้อยเจ้ามีตู้เย็นหลายบ่ ลางเทื่อของข่อยมันเต็ม ข่อยฝากไว้ก่อนเด้อ เพิ่นว่า จ้ะ
เพื่อนน้องสิมาเอาคืน
เอื้อยกินเบิด
เอื้อยกินหมด แจกหมด
เฮ้ย สั่งไว้อยู่ เอื้อยอย่าไปแจกเขาเด้อ อันนี้เก็บเอาแค่นั้นละใบเพิ่นพี่น้อง เหลือใบบ่เอา โอ้ย งามปานนี้จะไปแจกไผ ข้อยก็จักสิว่ามันจังใดนำเจ้าแหละ งามๆ แต่บ่แม่นว่าเอาของบ่ดีไปให้เพิ่นเด้อพี่น้อง หาลางเทื่อมันก็ โอ้ย
ให้กินของดีๆ ที่ของเก็บงามนี่ล่ะ
แม่น ก็ให้กินอยู่ แต่บ่ให้กินเบิด สิเอาจังใดล่ะนี่พี่น้อง โอ้ย ต้นนี้เราคือคนเหยียบแล้วแหละ เอาเลย เพราะว่า เดี๋ยวสิเก็บมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ เราก็แดงแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง เพิ่นมีฮอยนี่ เห็นบ่
เอาขอบฮอยคนเหยียบ
แม่นแม่น คนเพิ่นมาเหยียบ เหยียบก็เอาเลย แต่ว่าต้นนี้นี่ข้างๆ เพิ่นนี่บ่เอา บ่เอา ต้นนี้บ่เอาเด้อจ้ะ เก็บไว้ บ่ ฮอยบ่ถึงนี่ นี่ว่าจะมันเหยียบแล้วคัก เฮ็ดบาปเพิ่นหลาย นี่ถืกเหยียบ เอาเลย
แบบอนุรักษ์ เก็บแบบทะนุถนอมพ่อแม่พี่น้อง ตัดเอาแต่ช่วงปลายมัน เนี่ยมันก็แตกสับหลาบอยู่ข้างล่าง
แม่นจ้ะ ต้นนี้สิเอาไว้เด้อนี่ เอาแหนงหน่อยๆ เพิ่น
หน่อยเอา
เอาค่าบริวารเพิ่น
มา มา โชว์ จะเปิดโชว์ให้ดู
เอ้ย นี่เอาไว้
โอ้ย
เอาส่ำนี่แหละ
เอา จะแม่นเจ้านั่งแจกเนาะจอยค่ะ
เจ้าเฮ็ดอีหยังของเจ้า
บอกเป็นทำไมพี่น้อง
แม่นหยังล่ะคะ
แม่นมันสาบหลาบเนี่ย
ว้าย
ว้าย เม็ดขนาดก็นี้
เอาเก็บมาให้น้องนำเนี่ย
ว้าย เจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เอาพันธุ์เนี่ย พันธุ์เขียวๆ มัน 3 เม็ด เอ้า กล้องล่ม
เอ้า
ว้าย พี่น้อง ขอโทษขออภัย ปานนั้นละว่าแต่เอื้อยกล้องล่ม แม่น เอาไปจัก 2-3 เม็ด บ่ได้เอาไปหลายดอก ให้เพิ่นขึ้นเองของเพิ่นนี่ละ เอ้ย
มาแล้ว
ต้นนี้เอาไว้ บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เก็บส่ำนี่ล่ะ ต้นนั้นก็เอาไว้จ้ะ
อ่ะ เอาไปโซ่กันเลย
มา มา ก็เพราะว่าก่อนนะพี่จอยก็สิอยากได้พี่น้อง สีเพิ่นเขียวนี่ สิเอา สิเอาจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บให้แต่นอกเจ้าของมันได้อยู่
เก็บเอา เก็บเอา
ไปเก็บเอากัน
เก็บเอาเด้อจ้ะ เก็บเอา
ลองไปปลูกจักกัน
ข้างหลังน่ะก็กอคะน้าบ่แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นอยู่ แต่ว่ามันเหี่ยน
เพิ่นเหี่ยนเนาะ แต่ละต้นเพิ่นคักเนาะ คือขาเหี่ยน
คือจังเพิ่นขาดน้ำ
บ่แม่นดอกแพทย์ว่าคนเหยียบเพิ่นหลาย จังได๋จังพากันมาย่างในป่าในดงในทะเลเด้อเพิ่น เอาแต่ต้นนี้ล่ะจ้ะ ต้นนั้นเดี๋ยวเพิ่นให้ยอดเพิ่นขึ้นมาเนาะ สองกอนี่ก็สิเอาแต่กอน้อย เอาแต่ต้นนี้จ้ะ ให้
ขอบคุณจ้ะ น้องก็ปีนอยู่พุ่นเอื้อยก็ปีนอยู่พี้
ไอ้ผู้บ่าวมา ขอหยุดชะงักแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> สิซ่อมเพิ่นเบิ่ง ซ่อมเพิ่นเบิ่ง เพิ่นไปพุ่นแล้ว อุ่นน่ะนะ พ่อซ้ำนี่พี่น้อง ถ่ายเพิ่นบ่ได้ ผู้บ่าวเฒ่า ไปพ่อกันนะ จบ อย่าล้ม อย่าล้ม มาเจอคะน้ากอสวย มาเบิ่งเด้อเอื้อยเอ้ย พี่นะ งานี่จังได๋ก็บ่เก็บ เพราะว่าหยัง ลาวเริ่มแก่แล้ว นี่
แก่แล้วบ่
บ่ ลาวเริ่มแก่แต่งานี่ล่ะ ความจริงน่ะสิเก็บ ลาวก็เก็บได้ แต่ว่าบ่เก็บ เพราะว่านี่ เบิ่งสังเกตแล้วลาวสิมีประมาณ 1,000 เม็ด <laughs> ก็เอาอีกแล้ว มั่วคักมาดาม นี่ งามบ่คะ งาม งาม พิจารณาซ่อม หันเก็บก็สิเก็บแต่นี่ นี่ แล้วก็
นั่นน่ะ เก็บ
เออ เก็บเนาะ เก็บแต่ตัวนี้จ่งไว้เนาะ ตัวนี้จ่งไว้กับตัวนี้จ่งไว้เนาะ
แม่นค่ะ
โอเค มา มา มาลงมือเก็บกันเลยเด้อพี่น้องจ๋า ไปส่องยามไปถ่าน้องเด้อจ้าเด้อ
พี่น้องก็ย่างมาส่อง บ่ได้ตายอย่าไปส่อง
แม่น ส่อง
เดินขาเป๋ไปก่อนจักบาท
ไปไปไปเนาะ ย่างคราวเดียวก็สิทันดอกเอ้ย หันเจ้าขาเป๋ <laughs> เพิ่นเจ็บขาพี่น้อง เอื้อยเจ็บขา กอนี่งามอยู่ กอนี่งาม ยอมรับว่าลาวงามจ้ะ สวยงาม นี่จ้ะ ตัดเอากอละ กอ เพิ่นผิวปากเพิ่นมีความสุขพี่น้อง เออ จะแม่นลาวคัก คนเฮามีความสุขอยู่กับธรรมชาติก็สิจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สามยอด นี่สิจ่งไว้ นี่ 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 สิบ่เอาเนี่ย แล้วก็นี่บ่เอาเด็ดขาดเลย แหนงน้อยๆน่ะเอาอยู่ นี่ แหนงน้อยๆเพิ่นนี่เอาอยู่จ้ะ แล้วก็ต้นนี้นี่เอา เอาซ้ำนี่ละนี่ จ่งไว้สามยอด จ่งไว้สามยอดจ้ะ นี่พ่อเอาซ้ำนี่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบัดนี้ จ่งไว้เนาะ นี่ ดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวชมความงามเพิ่นไปนำพี่น้อง เห็นบ่จ๊ะ หนึ่งยอดที่แพทจ่งไว้เนาะ แล้วก็สิขึ้นมาอีกหลายนี่ ยอดน้อยๆอีกสอง นี่ยอดใหญ่สองยอด สามยอด จ่งไว้เนาะ ไป พาไปฟินต่อเลยเด้อพี่น้องจ๋า นี่ เฮาบ่ได้เก็บจนเกลี้ยงจนอันนี้ดอกจ้ะ เก็บเชิงอนุรักษ์คือกัน อันนี้สิแม่นฮอยเอื้อย ลาวจ่งไว้ ลาวบ่เก็บจ้ะ เฮาก็บ่เก็บเนาะ นี่ มีฮอยคนมาเหยียบอยู่จ้ะ จนว่าหักเบิ่ง แต่ละต้นขนาด โอ้ย พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย นี่ฮอย <laughs> เพิ่นถืกเก็บไปแล้วจ้ะ นี่ ฝรั่งบางคนเพิ่นก็ฮู้จักกินอยู่เนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็จ่งไว้คือกัน นี่ เห็นบ่ เพิ่นก็เก็บ เพิ่นก็จ่งไว้คือแพรกับพี่จอยนั่นล่ะจ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นก็บ่เก็บดอกจ้ะ นี่ หลายหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง ไม่เก็บนะจ๊ะ เพิ่นเก็บ ถืกเก็บไปแล้ว เฮาก็จะบ่เก็บเพิ่นซ้ำเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการอันเฮ็ดให้รากโคนเพิ่นซ้ำ นี่จ้ะ หลายคัก งามเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย สีสันเพิ่นแหม สุดยอดจริงๆเลย นี่ แม่นเพิ่นเบิดเลยจ้ะ นี่อีก กอนี่จะแม่นหนาทะนุถนอมคักงามคักพี่น้อง เบิ่งซอยแพทแหน่ นี่ พี่นะ นี่กอนี่นี่ต้องเก็บจ้ะ กอนี่นี่แพทต้องเก็บเด้อจ้ะเด้อ นี่ กอนี้ต้องเก็บจ้ะ บ่เก็บบ่ได้ งามแฮงพี่น้องจ้ะ กอนี่ งามงาม เก็บ เก็บ จะตั้งกล้องเก็บเลยเนาะ สิพาค่อยๆ ตั้งกล้องเก็บเลยจ้ะ เอาแต่ไต่เพิ่นจ้ะ บ่เอาหลายดอก เอาน้อยๆ เก็บคือเพิ่นพาเฮ็ดเห็นบ่ นี่จ้ะ เอาข้างล่าง ล่างๆ อย่างนี้ จงไว้แต่จอมๆ เพิ่น นี่จ้ะ ลิออก ตัวนี้เราแก่เต็มที่แล้ว ตัวนี้อ่อนๆ อยู่เนาะ งามงาม นี่ อ่อนๆ เลยจ้ะ พี่น้องจ๋า แหนงเพิ่น นี่หลายเติบอยู่ ไปเล็มเอาแหนมทางหลังจ้ะ เล็มเอาแหนงเพิ่น เห็นนำแพทบ่ล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ พอแล้ว พอแล้ว ส่ำนี่พอแล้ว พ่อแม่น้อง อันนี้จ่งไว้เด้อจ้ะเด้อ บ่เอาแล้วจ้ะ พอแล้ว พอแล้ว ไหน นี่จ้ะ พอแล้ว ส่ำนี่ อันตัวนี้จ่งไว้เนาะ นี่ สวยงามไหมคะพี่น้องจ๋า ขนาดตัดออกไปแล้วเนาะ ยังคงความสวยงามคือเก่าจ้ะ อุ้ย นี่อีกพี่น้องจ๋า อุ้ย จะแม่นหลาย นี่ นี่กะ นี่ ถ้าบ่มีคนมาย่างเหยียบนะ นี่ฮอยเหยียบอยู่ ฮอยถืกเหยียบ ก็สิใหญ่คักอยู่ดอก มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่หม่องนี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้นี่ อันนี้นี่ใหญ่คักแล้ว ใหญ่แฮง ใหญ่ ใหญ่แบบชนิดที่ว่าเก็บบ่ได้แล้วจ้ะ นี่ นี่ เก็บไม่ได้แล้วนี่ เพิ่นสิหล่นเป็นเสื้อเป็นพันเลยล่ะ นี่ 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 สิได้หลายต้นอยู่ดอก ถ้าเพิ่นได้ ถ้าเพิ่นติดทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีก อุ้ย นี่ฮอยคนเด็ดคือกัน แพทก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเด็ดเอาจังซี่คือกัน นี่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน นี่ โอ้ย งามคักเนาะพี่น้อง กอนี่อลังการงานสร้างคือกัน โอ้ย มาพี่ มาพี่ กอนี่นี่มาเบิ่ง อลังการแฮง กอใหญ่แต่ว่าเราเก็บได้อยู่ แต่ว่าอาจจะเก็บได้บ่หลาย มา มา มาเก็บนำกัน ถ่าพี่จอยก่อนเด้อจ้ะเด้อ เลือก พากันเลือกเอากิ่งๆ เพิ่นนี่ เฮาก็สิ นี่ เฮาบ่ได้เอาทั้งเบิดดอก นี่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย เพิ่นใหญ่เต็มที่ เพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อุ้ยงามหลายเดี๋ยว รอพี่จอยมาก่อนชมไปก่อน ชมไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ มึงใบอ่อนๆเพิ่นจังสีนี่ไปตะเก็บอยู่ ปาดก้อนนี่แล้วคือ แพกิ่งก้านสาขางามคัก มาเบิ่ง แนมมานี่เห็นเลย แล้วใหญ่เต็มที่นะพี่จอย เฮาเก็บได้อยู่เฮาเก็บแหนงเพิ่นนี่ นี่ หลาย ข่อยละอ่อนซ้อน งามคักงามเนี่ยโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเจ้าเคยเห็นน้ำแพทกับพี่จอยบ่ สุดยอดความงามเลยเห็นบ่อลังการบ่ เจ้านอนบ่ได้ได้มีแต่น้ำ เจ้าสิมานอนแอแม่ลงบ่ได้นะ
ไป
มันมีแต่น้ำเรื่องของเรื่อง ตั้งไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ
แม่จ้าพ่อแม่พี่น้องเลย มาสิไปนอนเฮ็ดเอแม่
มาพี่น้องเอ้ย
สะใจอึ้งพ่อแม่พี่น้องจ้าอึ้งจึ้ง
อันเอื้อยมาอึ้งแล้วพี่จอยว่าบ่ต้องเก็บเฮาว่าซั่นบ่เก็บก็บ่เก็บจ้ะ
บ่เก็บจ้ะปล่อยมันโดดเด่นสง่าไว้นี่
บ่เก็บ แม่น
แต่ว่าไม่มานี่
แม่นหยังคะ
เหลือไปเห็นกออยู่พี่น้องเอ้
ใส่ล่ะเอื้อยน้องคือจังมาครึ่งอยู่นี่น้องคือบ่เห็น
ย น้อง น้องเอ้ยน้อง
ใช่
ลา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 
ว่าอุ้ยยา
ว้ายน้อง
อุ้ยยาน้องคือมานั่งเฝ้ากอขนาด
น้อง
อุ้ยยากอนี่เจ้าบ่พลาดแท้
โอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ย
เอื้อยกับน้องก็สิบ่ปล่อยให้เพิ่นลอยนวลล่ะจ้ะ
โอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ย
จะได้จะจังมาอยู่ในโดดเด่นในก้อนหินจังสี่
โอ้มาสั่งบ้านน้อง
ป้า เฮาเก็บแต่ใต้เพิ่นเนาะ
แม่นเท่าเดียวแต่ใจเพิ่น
เฮาลีเอาโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอ
เดี๋ยวตั้งกล้อ้งอันแสดงละครจักบาทอีกก่อนเด้อ
ยจะแม่นพวกเจ้า อย่าลมสิเดี๋ยวกล้องฉันคว่ำ
เดี๋ยวหาก้อนหินทับขากล้องไว้ก่อนนะขากล้องจะล้ม นี่
หาก้อนหินทับอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวกันขากล้องล้มอีกพ่อแม่ยังดอกเรื่องของเรื่อง
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า โอ้ยเกิดมาขอยกระพึ่งเคยพ่อ10 งาพี่น้องงาใหญ่ๆนั่น งาน้อยๆอย่าไปนับเด้อห้ามนับ
เบิ่งพ่อกันกอขนาดกะบ่เอากระบุงแย่มาโอ้
เอ้า
ยกระบุงแย่จอยทุกคนนะเนาะ
ลืมกับบุ้งลอยพันล้านของพี่จอย ขอโทษหลายๆเอี่ยเอ้ย น้องกะตะลึงนะจออัน นอนเจ้าห้องนั่นล่ะข่อยก็เลยตะลึง พี่น้องบ่แม่นนั่งหยังได้เทิงตะลึงในขณะเทิงเบิดแห้งพากันย่าง บ่แม่นว่าสิมาเห็นงามๆสิบ่แม่นว่า ย่างไปข่อยก็พ้อย่างไปบ่แม่นนะจ๊ะ
บ่แม่นเด้อ
ห่วยย่างกันหลายโลเด้อ
ขับรถจนคอแหบแขวแห้ง
ขับรถนำมามาเอ้ยมา พ่อแม่พี่น้องจ๋ามามาบัดนี้
สวัสดี มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีเอื้อยกับน้องสิลำใส่กองใส่ก่อคณาสาธุขอบคุณเทวดาขอบคุณนะคะ
สิเป่ายิงสุบอยู่บ่บ่เป่าหรอก
บ่เป่าบ่เป่ามื้อนี้บ่เป่า
พี่น้องสิว่าเขาเป็นบ้า
แต่เฮาลำนี่คนก็ว่าเฮาเป็นบ้าอยู่ก็สร้าง
เอา พี่น้อง สองคนนี่บ้าอันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าหันหมู่เจ้าบ้าข่อยก็บ้าคือกัน <laughs> พี่น้องอย่านะคะ
เราจะบ้าไปด้วยกันเพราะว่ามันฟินคักหลายพ่อแม่พี่น้องจักบาทอีกกัน
ใครไม่เจอไม่รู้
ใครจะเจอ
มาสายเด่น
จริงๆอันที่คิดพอนี่คิดพออันนั้นเด้อจ้าเด้อ
คิดพอหยังอีก
จีหอย
จีหอย
อันเพลงจีหอยจ้ะ
เพลงจีหอยนึกว่าพี่น้องแพทย์สิมาเว้าหยังสู่ฟัง
กับอันนี้เดี๋ยวเอบอกจบกัน
เอาให้
กับมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลังฝุ่นก่อเกอกังจับตัวจนหัวแดงเอาอะไรเนาะเอาบอกต่อ
พ่อแม่พี่น้องมาเก็บเถอะเก็บ
เก็บจ้ะ
เฮาสองคนนี่ลีลาคือเพิ่นว่าอีหลี <laughs> พี่น้อง
จ้ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลีลาพ่อแม่
เห็นบ่ล่ะกล้องนั่นเห็นอยู่แมันบ่
จะเห็นบ่เห็นอดเอาจ้ะ
ห่วยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำแน่นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ
ไปเรียนมาอีกกันนะ
ไปเลื่อนเบิ่งไปเบิ่งดู
โอ้ยนางเลยก็บ่อยากลุกนางทับก้อนหินโอ้ยเราเป็นไปทั่วพ่อแม่พี่น้องไปเลื่อนกล้องตัวจักบาทก็ได้
เลื่อนเลื่อนให้เราไปเลื่อนก่อนบ่เก็บเบิดดอกนะรออยู่
เก็บเมื่อดีได้เป่ายิงชุบคักๆล่ะวาย
ใจจริงพ่อแม่พี่น้องก็แพ้ซีรีส์ล่าหูหยังบ่
หยังคะ
บ่อยากเก็บเพิ่นพ่อแม่แต่ก็ต้องเก็บ มันต้องเก็บแล้วพี่น้องเพราะว่ามีผู้ใดเนี่ยที่มาเห็นแล้วบ่เก็บเป็นไปไม่ได้งามปาน
ได้พ่อแม่
เท่าที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องแต่เห็นว่าเพิ่นก่อบ่ใหญ่บ่ปานใดแพทย์ก็บ่เก็บเก็บแนวบ่เก็บแนวบ่แต่ถ้ามาเจอเธออย่างนี้นะบ่ได้ ต้องเก็บ
ฉันจะบอกเลยว่าถ้าไม่เก็บเธอฉันนอนไม่หลับ
โอเค เอาก้อนหินทับขาเพิ่นไว้นำ
พอแล้วไปพอแล้วไป
พอแล้วจ้ะเห็นชัดเจนเลยเอาก้อนหินทับขาไว้เออ
ขาไว้ก่อนเด้อ
กดบัดนี้กดบัดนี้
กูดมาเท่านี้ค่ะจัดฉากกล่องอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า
มามา
ทับดีๆแล้วมันเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียนเดี๋ยวโอ๊ย
มามามาเอามาเก็บเก็บกัน
เอาล่ะมา
โอ้ยมา
ยาวยาวยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตุ่มตุ่มโอเค เอาตัดสันหรือตัดยาว
อันน้องนะมักเป็นคนใจหยังเป็นคนตัดยาวชอบตัดยาว
เพราะว่าเธอได้มาอยู่ไกล
เจ้าก็ไม่อยู่ไกลกันนะ
เอากระตัดเพราะว่าเอียขาสันเนี่ยก็เลยตัดสันคันสันคือขาเจ้าของ
อ้อยคุณอ่านเบิ่งหน้ามาดามว้าย
วายอ้าวอ้าวงามคักเนาะ
งามงามงาม
ก็ได้เอาไว้ก็นี่เอาไว้บ่หรือก็ได้
อันนั้นเอาไว้จ้ะอันที่ท่งดอกแล้วสีแก่ๆเอาไว้
เนาะ
ต้นนี้ก็
นี่อันดอกอ่อนๆนี่เอา
แมนเอาเลือกเอาที่เพิ่นดอกอ่อนๆแพทย์น่ะเอาแหนงเพิ่นเอาโลดสังเกตดอกเอาเอาเลยเสียวจังไดก็เอา
กระเถิบเข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำเอ้าบ่ได้มาน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้มานำกันจักเทียย่ามใดก็ย่ามนั่น
ต้องพิสูจน์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ผู้หนึงก็ว่ากระเทียมโทนผู้หนึงก็ว่ากระเทียมปลาคันร้องคันได้ร้องเพลงมันเงือดหลาย
เฮาบ่เตรียมกันมาเว้ย
บ่ได้เตรียมจักเทียแสดงสดแสดงจริงไม่มีเตรียม
บ่เตรียมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เตรียมบ่ได้
เออสวยๆจ้ะ อวบสวยๆอุ้ยเฮาได้ตะขนาดกอสีเขียวได้มานี่น้อง
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ใหญ่บ่น้องได้สีม่วงนำอยู่เด้ น้องได้สีม่วง
น้องเอี่ยไปทายอยู่แต่ว่าเอี่ยบ่เอาสีม่วงมันบ่งาม
น้องเอาอยู่หน่อยนึง
ยานั่นคอลอกแคกแลก กล่องน้องกล่องเอี่ยสิความยา
นะจ๊ะ
<laughs> อย่านะเธอนะ
อย่าคิด อย่าแม้แต่จะคิด
อย่าแม้แต่จะแตะต้องแม้แต่จะซูนกล้องค่อย
มันสิล้มบ่ได้เด้อพี่น้อง งามปานนี้ห้ามล้ม
ใช่
นี่เพิ่นบ่แพทย์กับพี่จอยจะเก็บเอาอ่อนๆน่ะสิดอกเพิ่น
ก้อนนี้เอาไว้ซะเพิ่น
เอาไว้ นี่กับเพิ่นเฒ่าเอาไว้
อันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้
เอาดอกอ่อนๆ เอาแหนง
เธอเอาได้เธออันนี้
บ่
นี่แม่ นี่แม่
เอาแหนงเพิ่น
แหนงได้น่ะ
แหนงเพิ่นเอาแหนงจังซี่แม่เอ้ย ตัวนี้เอาได้อยู่ เอาได้
แดงตัวนั้นนะแหนง
เอาแหนงแม่น เลือกเอา เลือกเอา สวยเลือกได้
อยู่ในวง
เลือกเอา เลือกเอา
หมอลำ แหนงของพวกเรามีแต่แหนงสวย
ๆ เลิศเลอเพอร์เฟกต์นะคะ เอาแหนงนี่อีกหน่อยนึงก่อน โอ๊ย แต่นี่เราส่งแก่แล้วบ่เอาดอก
เจ้ากอนี่นะมันยังอ่อน
เอาโลด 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 นี่ นี่แหนงนี่ แหนงนี่ นี่ เป็นตาตัดบ่ นี่ นี่ตัดเนี่ย
ตัดโลด
ตัดเนี่ย เออ ละอ่อน เออ นี่ เขาเอิ้นตอนกิ่งพี่น้องจ๋า ตอนกิ่ง
ตัดแต่งตอนกิ่ง ให้เพิ่น เพิ่นสิได้มีอันนั้น
อากาศหายใจ
อากาศหายใจ พ่อแม่พี่น้องจ๋า
สิได้ได้ ขอสิกินเจ้าคักๆ ละ อ่านกินนะจ๊ะ สวยอ่านกินจ้ะ
สวย
เลือกเอา เลือกเอา
สวยกำลังอ่านกิน อันนี้เอาไว้ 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 ตัวกอใหญ่ๆ กอใหญ่ๆ เราเอาไว้
เอาไว้หมดเลยแหละ
ยัง
เอาเหรอ
จะตัดอีกอยู่นะ
โอ้ย นึกว่าพอแล้ว ตัดเอา ตัดเอา
เอากอเดียวนี่ก็พอแล้ว
เออ พอแล้ว เอาไป เอาไป
คุณน่ะ
สิเสิร์น
จะมาให้เราเอาไปได้ยังไง ดูขาเขาสิ
เสิร์นเว้าไทยกัน
กอใหญ่ๆ อวบๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า ไปพอแล้ว
ไป พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
สุดยอดอีหลี จ่งไว้แค่นี้ก็ฟินคักแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเลิศ
พี่น้อง
เลิศ เลิศ
ซ้ำนี่ก็ฟินแล้วนี่ อุ้ย เว้ย เหลือไว้บักอย่างหลายหนึ่งคุณน่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ก้าน โอ้ย เลิศจ้า
13 เด้อจ้ะเด้อ
13 ขอบคุณค่ะ
ก่อนสิเก็บ ก่อนสิเก็บก็พากันบ่าย เก็บแล้วก็บ่าย พ่อแม่พี่น้องก็เสียเจ้าหมูเจ้าบ่ายหยังกัน
เนาะ จะแม่น
เจ้าที่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า ไปหาต่อนะจ๊ะ
ไปหาต่อเด้อค่ะ
คักคัก ไปพ่อแม่พี่น้อง กะสิพาเมือแล้วล่ะจ้ะ คลิปนี้กะสิฝากไว้ซ้ำนี่ เก็บพอหอมปากหอมคอเนาะเอื้อยเนาะ ผู้ลางคนเล่นน้ำทะเล
ย่างตีนเปิมพ่อแม่พี่น้อง
พูด จะแม่นเล่าคัก พูด พูด
เย็นขนาดพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่นแดงตะปากตะเล็บนะจ๊ะ เล็บเท้าก็
เล็บเท้าก็แดง แดงจัดเลย
เย็นดีขนาด
ใส่ เดี๋ยวข่อยเบิ่งอีหยังนำขาเจ้า ข้างนี้ ข้างนี้
ขี้แมงวันข่อย
โอ้ย ข่อย
คนมันขาว ขี้แมงวันมันก็เลยดำ
นึกว่าอันมัดจอเพิ่นพี่น้อง เห็บนึกว่าเห็บ
กิน
พี่น้องจ๋าไปพุ่นนะบรรยากาศจะมันงามคักเนาะโอ้ยสวยงามค่ะพี่น้องเอ้ยทะเลน้ำใสจิ้งลิงพุ่นนะ
แม่นจ้ะ ใส่ที่
ไปไปไป ไปแล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้MADAM HED MUSHROOM MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อพุ่นนะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมเด้อ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งติ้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 ง
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ
แมนจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย